สังเกตดู ผู้หญิงคนนี้ดีๆเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ เหมือนองค์จะลงนะคะ หลายรอบหลายครั้งแล้วนะคะ เหมือนองค์จะลงนะคะ มีองค์แน่นอนนะคะ เนาะเจวัน
ใช่
มีองค์แน่นอนเนาะ
แล้วก็รำสวยมาก
รำสวยมากจริง
พื้นที่ผมมันจนธรณี ทั้งพื้นที่ผมทั้งเมตตา
เสื้อสีเขียวเนาะ
มาโยอัคคีธรณีคงคา
ไหวปะเนาะเดี๋ยวเนาะ องค์จะลง องค์กำลังจะลงน้องไง
รอลุ้น
ลงไม่เต็มเนาะพี่นเรนนะ
ลงลงลง
ลงไม่เต็มก็ลงไม่เต็ม
สาธุสาธุขอบูชา สาธุขอวันทาบูชาครู ระลึกมนต์พระคุณท่านโบ ย่อยอเหนือหัวบูชา กายวาจาจิตใจ ข้าไหว้สักการะวันทนา องค์เจ้าปู่เสด็จปู่ศรีสุโธ มหาราชนาโคผู้ยิ่งใหญ่ ก้องเกรียงไกลพยศลือซา ปวงประชานอบน้อมสดุดี พระเมตตาทรงธรรมประทานสอนแก่กระจรพุทธบารมี ปัตตภีเป็นเงินจดจำพระสอนธรรมสาวกศาสนา
โอ้หนูนึกว่าโอ่งอะไร
อ่ะไม่เดี๋ยวจะให้ปูจับเลขให้ไง
โอ้
จับ
ให้ปูให้ปูจับให้
จับ
ให้ปูรำก่อน
จ้าให้ปูรำก่อนเนาะ
สวยงามมากครับสวยงามมากครับ ท่านผู้ชมครับ นู่น
รำสวยนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะรำสวยมากๆเลยนะคะ องค์จะลงตั้งแต่เช้าเลยเด้อนะคะ เอฟ ซี นี่ลงยังไม่เต็มนะคะ นี่ เสร็จงานแล้วนะคะก็มารำใหม่นะคะ
สาธุสาธุขอบูชา สาธุแก้วมาลาทรงพระคุณไว้ที่ควรพระดินถวายพระคุณช่วยขอพระองค์ประทาน โรคาราคีกิเลสมารอันธพาลอันตรธานให้สับสน พระเดชคุณพระจันทร์โอยไป สุขสดใสสวัสดีมีมงคล สุขสดใสด้วยอำนาจบุญบันดล
มองมาที่หายแล้วเด้อนะคะ เอฟ ซี นี่ ปู่มองมาที่หายแล้วนะคะ
ลูกหลานขอโชคขอลาภหน่อยปู
โอ้ย โยนไปไหนเนาะไปเนาะ เก็บเก็บเก็บโยนไปแล้วนะคะหนึ่งลูก โอ้สามตัว
เอามาเรียงคนละตัวครับ
จับโยนให้เลยนะคะสามตัวนะคะ เอฟ ซี นะปู่จะจับให้อีกสองตัวเด้อนะคะ
สองตัวนี้นะครับสองตัว
เรียงเนี่ยนะมุนนะกรอย
อันไหนแรกอันไหนหลัง เอาแค่สองตัวปู เดี๋ยวไปเรียงกันดูนะครับ
อันนี้เอาบอก เอาตามไหนก่อนอันไหนหลังเนาะ
สามตัวตัวเก่าครับ
วางไว้
โอ้โหแม่
ผูกแขนนะคะผูกแขนรับเอานะคะ
แม่นาคทองคำสวยมากครับ ส่งเข้ามา
ตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
พออืดพออมตั้งแต่เช้า
อืม
ตัวจริงมันระบอก สามสาม
<laughs>
นี่นะนี่ถูกแล้ว
อันนี้
ว่าแล้วตั้งแต่ตั้งแต่รำผมมองแล้วว่า
เมื่อเมื่อกี้องค์ดำใช่ไหมคะ
องค์จะลงหรือเปล่าลงจริงๆครับท่านผู้ชม
ดำหกเอา
ลง
ในหกสามกับเก้าสามตัวเดียวกันเลย
ลงจริงๆครับเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้องค์ดำใช่ไหมคะที่เข้ามา
ตัว อ่ะก็สองตัวกับสามตัว
อ๋อ
อืม
อาจจะเป็นองค์ดำเนาะเพราะว่าหันมาทางนี้เนาะ
สามตัวกับสองตัว
นี่นี่มาอย่างนี้
น่าน่าน่าจะครับ
จ้ะ ศูนย์เก้าห้านะคะสามตัวที่ปู่จับให้เมื่อกี้นะคะศูนย์เก้าห้ากับหกสาม
เออนี่นี่เออ ศูนย์เก้าห้า
หกสามสามหกมันออกเมื่อกี้นะคะก็กลับหัวกลับหาง
เออนั่นน่ะ
กลับหัวกลับหางด้วยเป็นเก้าสามนะคะ
มันไม่ได้เด้อหกสาม
ขนาดหกสามมันมาสามหกอีกอ่ะ
เอฟซีเนาะ
เออ
ใช่
ไอ้หกสามมันยังอยู่ข้างล่างยังยังเพราะมันล่าง
เออ ไม่น่าเชื่อ
นี่
ส่วนข้างบนจะเป็นเลขทูบครับ
ใช่ อาจารย์เขียนเอเก้าด้วยเก้ากลับจากหกสามเก้าสามกลับเพื่อเพื่อ
อืม จะเป็นเลขทูบ อ๋อ เลขเลข ไม่ใช่
เพราะว่าหกสาม
อ่ะ
เลขทูบนะ
สามหกมันออกเมื่อกี้เนาะ
โอ้เลขทูบ
เออเพื่อมัน
ทีนี้มัน
ครับอีก
จะเป็นเก้า
จะมาเก้า
คำหนึ่งครับ
สามเออ
สาม
นี่ครับท่านผู้ชม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า เข้ามาแล้วแคปไว้เลยครับ แคปไว้เลยครับ
เออ
แคปไว้เลยครับ นี่ครับ นี่นะ
ลำหอมลำเฮาลูกหลานเฮาช่วยสวัยดี ผ้ากะลำลายหลาย